ขอความสุขสวัสดีจงบังเกิดมีกับทุกท่าน ในวันนี้ก็เป็นวันตรุษจีน วันตรุษจีนก็คือวันขึ้นปีใหม่ของชาวจีน และก็ชาวไทยเชื้อสายจีนในประเทศไทยทุกท่าน ซึ่งในวันตรุษจีนนั้นเนี่ยก็จะมีการเฉลิมฉลองอะไรต่างๆ มากมาย แน่นอนการเฉลิมฉลองก็ต้องตามมาด้วยค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้น ในเรื่องของการใช้จ่ายทรัพย์นั้นพุทธศาสนาได้สอนในเรื่องหลักของโภคาทิยะห้าอยู่ 5 ประการ มีอะไรบ้างนั้น ในวันนี้หลวงพี่มีเรื่องเล่า จะได้มาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกัน คือใช้ทรัพย์นั้นเลี้ยงตัวและครอบครัว นี่ก็อาจจะเป็นประโยชน์อันดับแรกในการที่เราแสวงหาทรัพย์ทั้งหลาย ก็เพื่อที่จะดูแลตัวเองให้เป็นสุข และดูแลครอบครัวให้มีความสุขสบาย เราจึงแสวงหาทรัพย์ ประการต่อมาก็คือการบำรุงมิตรสหายเพื่อนร่วมงานให้เป็นสุข แน่นอนว่าการงานต่างๆ เนี่ยเราไม่สามารถที่จะทำโดยลำพังคนเดียวได้ ก็ต้องอาศัยมิตรสหายหรือเพื่อนร่วมงานช่วยเหลือ เมื่องานสำเร็จลุล่วงแล้ว เราจึงจำเป็นที่ต้องใช้ทรัพย์นั้นตอบแทนเลี้ยงดูเขาตามความเหมาะสม อีกประการต่อมาก็คือการใช้ทรัพย์ป้องกันอันตราย แน่นอนว่าอันตรายเนี่ยเป็นสิ่งที่เราไม่สามารถที่จะกำหนดได้ ไม่ว่าจะเป็นอุบัติเหตุ อัคคีภัยหรืออะไรต่างๆ ทรัพย์ที่เรามีนั้นในปัจจุบันเราอาจจะใช้ในรูปของการประกันชีวิต หรือประกันอุบัติเหตุ พอเมื่อภัยอันตรายเกิดขึ้นแล้ว เราก็จะได้มีทรัพย์ในการที่จะดูแลรักษาตัวเอง จากอันตรายที่เกิดขึ้น อีกประการต่อมาก็คือการทำพลี 5 ประการ คำว่าพลีนั้นหมายถึงการสละ การสละในที่นี้หมายถึงการสละทรัพย์เพื่อประโยชน์ ประการที่ 1 ก็คือญาติพลี คือการสละทรัพย์ของเราเพื่อสงเคราะห์ดูแลญาติที่ได้รับความยากลำบาก ประการที่ 2 ก็คืออติพลี คือการใช้ทรัพย์ดูแลต้อนรับแขกผู้มาเยี่ยมเยือนให้มีความสุขและก็ประทับใจ ปุพพเปตพลี คือการใช้ทรัพย์สละเพื่อทำบุญอุทิศให้กับญาติที่ได้ล่วงลับไปแล้ว ให้ได้รับผลบุญกุศล ในฐานะลูกหลานที่พึงกระทำให้ อันเป็นการแสดงออกถึงความกตัญญูกตเวที ประการต่อมาคือราชพลี คือการเสียภาษีอากร หรือบริจาคทรัพย์เพื่อประโยชน์แก่ประเทศชาติหรือแผ่นดิน เทวตาพลีก็คือการเสียสละทรัพย์ของตนเพื่อบูชาสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ตนนั้นได้ให้การเคารพสักการะ เพื่อให้ปกป้องรักษา ให้ผู้นั้นมีแต่ความสุขสวัสดี นี่ก็คือหลักการใช้ทรัพย์ให้เป็นประโยชน์ทั้ง 5 ประการที่เรียกว่า โภคาทิยะห้า เมื่อผู้ปฏิบัติสามารถได้ปฏิบัติได้ดังนี้แล้ว ก็ย่อมเกิดอานิสงส์ก็คือ เมื่อได้ใช้จ่ายทรัพย์ได้เป็นประโยชน์ ย่อมไม่เดือดร้อนในภายหลัง ในท้ายที่สุดนี้ก็ขออำนวยอวยพรให้ทุกๆ ท่านจงมีความสุขสวัสดี เนื่องในโอกาสเทศกาลวันตรุษจีน ตลอดปีและก็ตลอดไป ขออำนวยอวยพร